กุ้งก้ามกรามบางแพครับกลายเป็นสินค้า จี ไอ ตัวล่าสุดของจังหวัดราชบุรีครับที่สำคัญเขาบอกว่าในแต่ละปีนั้นสร้างเม็ดเงินให้กับเกษตรกรถึงเกือบ สองพันหกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ก่อนอื่นครับมาทำความรู้จักสินค้า จี ไอ กรมทรัพย์สินทางปัญญาครับบอกว่าสินค้า จี ไอ คือสินค้าที่มาจากแหล่งเฉพาะเจาะจงไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิศาสตร์สภาพดินสภาพน้ำที่แตกต่างจากที่อื่นจนพัฒนากลายเป็นแบรนด์ท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาพูดง่ายว่าเราเห็นสินค้า จี ไอ เนี่ยเรารู้เลยว่ามาจากจังหวัดอะไร ปัจจุบันครับกรมทรัพย์สินทางปัญญาขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ไว้เกือบสองร้อยรายการทั่วประเทศเลยนะครับ ส่วนสินค้า จี ไอ ของจังหวัดราชบุรีเดิมนั้นมีอยู่สี่อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดบ้านคา มะพร้าวน้ำหอมราชบุรีซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นสินค้า จี ไอ ที่ส่งออกไปต่างประเทศมากที่สุดในประเทศไทยเลยถึงกว่า สามพัน ล้านบาทนะครับและแน่นอนครับพูดถึงจังหวัดราชบุรีก็ต้องนึกถึง โอ่งมังกรนะครับและไชโป๊โพธาราม จนมาถึงสินค้า จี ไอ ตัวที่ห้าครับของจังหวัดราชบุรีก็คือกุ้งก้ามกรามบางแพโดยเขาบอกว่ามีการเลี้ยงกันมากนะฮะที่บางแพดำเนินสะดวกและก็โพธารามจังหวัดราชบุรีจุดเด่นนะฮะของกุ้งก้ามกรามบางแพก็คือเปลือกนี่จะสีน้ำเงินมันเงานะครับก้ามสีน้ำเงินปนสีทองเนื้อแน่นเต็มเปลือกนะฮะเมื่อทำให้สุกแล้วรสชาติจะหวานแล้วก็มีมันมาก <laughs> พูดแล้วก็เปรี้ยวปากนะถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแล้วนะฮะอยากทานเลยทีเดียวโดยกุ้งก้ามกรามบางแพนะครับพื้นที่ที่เขามีการเลี้ยงกันมากเนี่ยสภาพพื้นที่จะเป็นที่ราบลุ่มส่วนดินจะเป็นดินเหนียวสีเทาเข้มจนดำเลยนะครับดินจะละเอียดที่สำคัญครับตะกอนเนี่ยมันจะทับถมทั้งน้ำจืดน้ำทะเลน้ำกร่อยจนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุเหมาะอย่างยิ่งนะครับในการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนั่นเองนะครับโดยปัจจุบันครับมีเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามอยู่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย สร้างเม็ดเงินแต่ละปีกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวโอ้โหนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีครั้งต่อไปอย่าลืมแวะลิ้มชิมรสกุ้งก้ามกรามบางแพจังหวัดราชบุรีสินค้า จี ไอ ของจังหวัดราชบุรีครับ